สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้ไปย่างตลาด ได้ปลาหมึกไข่มาจ้ะ ย่างอยู่ตลาดหนองพอก มีร้านเดียวแล้วจ้ะวันนี้ปลาหมึกไข่แบบเนี้ยแซ่บ เนี่ยน้ำจิ้ม มันบ่แม่นซีฟู้ดแต่ว่าแฮ่งแซ่บ เนี่ยเขาเฮ็ดแบบเนี้ย
อื
หยอดหยด
ม แซ่บ
แซ่บ แมงวัน
<laughs>
ของมัก
ของมันของมัน
เห็นไหมคลิปนี้เป็นไข่
อร่อย
แบบเป็นโตแบบนี้ตรงนี้จ้ะเนี่ย
มีแค่สองตัวบ่แม่ แม่พักอยู่ตลาดไง น่ะ มาจากร้านไหน
ไม่ตลาด
บ่
แซ่บ
จุ่มแซ่บเพื่อน
ตัดผมมาใหม่ให้ไปตัดผม ผมยาวไว้ มาอยู่นามาอยู่นามันอยู่บ้านตากแดด จักฝ้าจักสิว
ดำไปเบิด
นี่ตัวใหญ่โอ้ยเดียงงับงับเยอะนี่ปะเนี่ย อ่ะมันหลุดเหรอ ไอ้ไม้อันนี้มันถือกันอหย่างก่อ <laughs> เป็นแนวใหม่ละ
ไม่หยัง
มันถือกันอหย่างก่อ มันถือไอ้แดด มันเบี้ยว ถาดห้องอ่ะ
เนี่ยวะ เอ้าแม่เป็นหยังถือแดดมันคือเบี้ยว
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ม่วนใจพัก
อืม อืม
ถ้าเสียงลมเสียงพัดลมนะจ้ะ ฮ้อนเปิดบ่ได้
จะเปิดก็แห้งห่อน
แดดนี่ ส่องตั้งแต่6 โมงเช้า บ้านนอก เอาออกจากไม้ มันยังกินง่าย
น่ะโจ
ไข่หลุด
อันนี้ของเคี่ยวแห้งแซ่บนะ ตอนแม่ทอดผู้เดียวบ่ฮึแม่ทายน้ำนะแม่บอกว่าใครหลุดแม่บอกฮึ
ตัวละ20ไม้ละ20ซื้อมา11ไม้ สองอยู่สองตัว25 บาทตัวใหญ่กว่าหมู่
ใช้ตัวใหญ่กว่าหมู่
ไม่รู้มันรวมๆกัน
เนาะ
มันก็สูสีกัน คือไงพระเจ้า เพิ่มหมูห่อไงก็กินกับตำบักหุ่ง
มันไม่รู้เลย กินกับแต่บางคงจะทงบ่
แม่น บ่ทันได้ลงไปนาจ้ะมื้อ
วันนี้เฮ็ดก่อนจังลงไปแม่นบ่
ตอนแรกว่าสิเข้าไปแมคโคร ในโตจังหวัดจ้ะ เห็นว่ามันมีของอยู่ในตลาดก็เลยไป
เคยไปละโคบ่ โอ้
ร้านนี้กินมาตั้งแต่สมัย เรียนม.ต้นม.ปลายจ้ะ
กินยัง
เนี่ย หมึกย่าง น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บ ผู้ใดซื้อแต่น้ำจิ้มเพิ่นก็ขาย เฟรมกินหก
ใครมันก็มักงานทำไม
ลูกไปเอานั่นมาดูดิ
เอาล่ะ
ไส้กรอกเดินอ้อมไปทางนู้นหานู้น
ไส้กรอกอะไร ไส้กรอกอยู่นี่
เอาเหรอเอามา นี่น้ำ เนี่ย ไส้กรอกข้าว ไส้กรอกวุ้นเส้น คนละใหม่เฟรม
ยังก่อน
ชิมมึงอ่ะ มันก็แซ่บ แซ่บ
ไส้กรอกยัง ใส่ยัง
วุ้นเส้น
บ่ เขามาก็วุ้นเส้นบ่
เนี่ย
อันนี้คือมัก
มันจะเป็นพัดลมมันพื้นแล้วจ้ะ พื้วืบพื้วืบ บ่เห็น
<laughs> น้ำพื้นก็เป็นไง
เกะกะเนาะ
แม่ยังกินจักบาท อันน้ำจิ้มมัน
ฮะ
จักบาท
ซื้อปลาหมึกเขาก็แถมให้
บ่
มาอยู่บ้านน้ำยายบ่ขับเลยแบบนี้ มันบ่
แม่ครับ
มันบ่ เป็นคนละคนกันเลย
อิ่มแล้ว
หืม
อิ่มแล้ว
ไม่มาบอก
ครับ
เป็นนิสัยเสียไปเลย FM อิ่มก็อิ่มแม่ก็อิ่ม ฮะ
แม่เบิ่งใหม่ไหม
มันเหลือเอาไว้ให้พวกอะไร11ใหม่เนาะ ใส่กรอกอีก ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบกก็ที่เบอร์โทรศัพท์ พบกันคลิปหน้าแล้วจ้าสวัสดีจ้า